สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมอาจาย์นุอุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เป็นนิมิตหมายอันดีของชาวนานะครับ ที่จะมีฝนเข้ามานะครับ โอเค วันนี้อาจาย์นุนะครับ จะพามาดูนะครับ Camry ในตำนานนะครับ SXV10 นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่อง สองจุดสอง ด้วยอายุการใช้งานนะครับที่
ยายาจะจะยกเมื่อไหร่ซาแล้ว
ผ่านมา หลายฝนนะครับ หลายฝนหลายแล้งนะครับ วันนี้นะครับด้วย
เดี๋ยวเป็นดาราดิ
อายุนะครับ ด้วยสุขภาพนะครับ คนเกิดมานานนะครับ ต้องมีเจ็บมีป่วยนะครับ รถก็เช่นกันนะครับ ผ่านการใช้งานมายาวนาน นะครับ ก็ต้องมีบ้างนะครับที่เครื่องยนต์จะชำรุด นะครับ เครื่องยนต์จะพังนะครับ คันนี้นะครับ ด้วยอายุของรถนะครับ อย่างที่ผมบอก มันผ่านเขาเรียกอะไรกำศึกมานานนะครับ เป็นไรครับช่างรถคันนี้
รถคันนี้เอ่อฝาสูบโก่งครับผม
ฝาสูบโก่งครับ ลืมแนะนำครับช่างโอ๊ตนะครับ
ความร้อนขึ้น
ช่างโอ๊ตอุบลเซอร์วิสนะครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้ฝาสูบโก่งอยู่ในขั้นตอนไหนครับ
ขั้นตอนการประกอบแล้วครับผม
ประกอบแล้วนะครับ ตัวนี้ฝาสูบโก่งนะครับ สาเหตุที่ฝาสูบโก่งนะครับ เกิดจากเครื่องยนต์ความร้อน overheat นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมผมเคยบอกในคลิปก่อนว่าถ้าเครื่องยนต์หนึ่งน้ำไม่ขาดนะครับ เครื่องยนต์ไม่ overheat สองน้ำมันเครื่องไม่พองนะครับ หรือว่าไม่ข้นเหลวพวกนี้เครื่องไม่พังแน่นอนครับ แต่ครั้นี้นะครับด้วยอย่างที่ผมบอกครับด้วยอายุการใช้งานนะครับ น้ำอาจจะมีรั่วบ้างนะครับ เกิด overheat นะครับ ฝาสูบมีการขยายตัวแล้วก็เย็นตัวลงก็เลยโก่งนะครับ ตอนนี้วิธีการซ่อมเบื้องต้นนะครับ แบบประหยัดก็คือ ฝาสูบไปทำอะไรครับใส
ใส่หน้าฝาสูบครับผม
ใสไปไกลๆ <laughs> ใส่หน้าฝาสูบนะครับ ปรับความเรียบของฝาสูบด้านหน้านะครับ ปรับความโก่งนะครับ ตัวนี้ก็คือถามว่าวิธีการนี้คือเป็นวิธีการซ่อมแก้ไข แบบประหยัดนะครับ ก็คือถามว่าถ้ามันโก่งแล้วเราซ่อมมันจะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมไหมนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าฝาสูบมีการโก่งแล้วนะครับ มีการขยายตัวหดตัวนะครับ เกินค่าที่กำหนด แต่ว่าด้วยวิธีการซ่อมแบบนี้คือมันทำให้เรา งบประมาณในการซ่อม น้อยลงนะครับ แต่เครื่องยนต์นะครับอุบลเซอร์วิสรับประกันนะครับ ขับได้ดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ถามกันลึกจริงๆว่ามันดีเหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันผ่านการ overheat มาแล้วนะครับ โครงสร้างเหล็กอะไรต่างๆ มันเปลี่ยนรูปไปแล้วนะครับ แต่ก็ขับได้ขี่ได้อุบลเซอร์วิสมีการรับประกันงานซ่อมนะครับ ตอนนี้ประมาณกี่วันครับเสร็จ
เอ่อวันนี้ก็เสร็จแล้วครับผมตอนเย็นๆครับผม
อ๋อวันนี้ก็เสร็จนะครับ อยู่ในขั้นตอนการประกอบนะครับ SXV10 นะครับ Camry ในตำนานนะครับ เครื่อง ห้า เอส เอฟ อี นะครับ เครื่อง สองพันสอง อืม ตัวนี้ก็ถือว่าเครื่องยนต์ทนนะครับ ตระกูลเครื่อง S นะครับ ตั้งแต่ สาม เอส นะครับ เครื่อง สองพัน นะครับ ตัวนี้เครื่อง สองพันสอง ห้า เอส เอฟ อี ก็ เจ้าตำนานแหละครับของ TOYOTA Camry นะครับ ใครได้ขับรุ่นนี้นะครับ หลักล้านนะ นะครับรถราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับโอเค นะครับสำหรับวันนี้ผมอาจาย์นุก็แนะนำบริการดีๆของอุบลเซอร์วิสเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดหัวสิงไคกดขากดตะไคร้ <laughs> กดขากดขิงกดตะไคร้ให้ด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจนะครับมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นะครับหรือว่าระบบช่วงล่างนะครับระบบเครื่องเสียงระบบแก๊สอะไรต่างๆสามารถโทรปรึกษาอาจาย์นุได้นะครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้าเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้นะครับสำหรับวันนี้ลาแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ